เรื่องย่อซีรีส์ I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทาง True Asia Series HD ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ และช่อง สองร้อยสามสิบเก้า และดูออนไลน์ผ่านแพ็กเกจ True ไอ ดี Plus เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ จู่ๆนะใจหรือจุ๊บแจงก็รู้ว่าจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งมาอยู่ร่วมบ้านกับเธอเขาคือนายเต้าหู้เด็กหน้าจืดที่จุ๊บแจงเคยเป็นพี่เลี้ยงเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนเธอไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้พยายามปัดสายไล่ส่งเขาเมื่อเขาโทรศัพท์มาหาเธอขณะเดียวกันเธอได้มีโอกาสรู้จักกับอาลานโปรดิวเซอร์หนุ่มเจ้าของเพลงฮิต top chart ที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาซึ่งทั้งคู่ดูมีความผูกพันอะไรกันบางอย่าง จุ๊บแจงเป็นหัวหน้าทีมขายตรงของบริษัทที่เน้นเรื่องเครื่องสำอางงานขายของเธอริเริ่มมากับการหัวหน้าของเธอทีมขายของทางทีวีของจุ๊บแจงประสบความสำเร็จอย่างน่าชื่นชมเธอมีแฟนชื่ออำนวยที่ครั้งหนึ่งเธอคิดว่าเขาจะขอเธอแต่งงานแต่กลับเป็นบอกเลิกซะงั้นแต่จุ๊บแจงก็ไม่ฟูมฟายกับเหตุการณ์รักล่มครั้งนั้นเพราะจุ๊บแจงรักล่มมาแล้วห้าครั้งจนเธอเลิกเชื่อเรื่องความรักที่สวยงามไปแล้ว จุ๊บแจงมีความจำเป็นต้องร่วมงานกับคิดดาราและเซเลบสาวชื่อดังเจ้าของแบรนด์แฟชั่นเล็กๆที่ประสบความสำเร็จคิดเป็นทั้งเพื่อนและโจทก์เก่าเพราะคิดเคยแย่งแฟนเธอในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย อาลานชวนจุ๊บแจงออกเดทคืนนั้นเขาจูบปากเธอจนทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวก่อนที่จะรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วอาลานก็คือนายเต้าหู้เจ้าเด็กหน้าจืดเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนนั่นเองอาลานบอกเธอว่าเขากลับมาตามคำสัญญาและจะใช้ชีวิตร่วมกับเธออย่างมีความสุขแต่เธอโกรธมากที่ถูกหลอกหลังจากนั้นอาลานก็ถือวิสาสะอยู่ร่วมชายคาเดียวกับเธอ จุ๊บแจงทุ่มเททำงานหนักจนละเลยทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่และการใส่ใจตัวเองการเข้ามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันทำให้เขาช่วยดูแลเธอสารพัดทั้งจัดระเบียบบ้านปลูกต้นไม้หาของกินดีๆมาไว้ในตู้เย็นแทนไฟเบอร์เจลที่เป็นอาหารอย่างเดียวที่ตู้เย็นบ้านนี้เคยมีเขาทำอาหารอร่อยให้เธอทานทำให้เธอรู้จักตัวเองมากขึ้น จนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตที่แท้เธอหลงรักการมาตลอดโดยไม่รู้ตัวแต่อาการอกหักก็มาเยือนอีกครั้งเมื่อการไปคืนดีกับคิดคิดจึงชนะทั้งเรื่องการงานและความรัก ลูกทีมสาวๆของจุ๊บแจงก็มีปัญหาเรื่องความรักเช่นกัน เมเปิลคบกับหนุ่มชื่อธนงที่กำลังมุ่งมั่นกับการสอบเนแต่ไม่มีเงินไม่ได้เที่ยวไม่มีงบเดทจนต้องแอบกุ้งกิ้งกับเมเปิลแบบหลบซ่อนดูอนาถาเมเปิลกลายเป็นคนจ่ายฝ่ายเดียวเพราะเธอมีบัญชีเงินฝากเพื่ออนาคตเมเปิลไม่มีความสุขกับสภาวะแบบนี้ในที่สุดทั้งคู่ก็เลิกกันแม้ธนงจะสอบติดเนก็ตาม ในมุมมองของธนงเมเปิลสนใจเรื่องความมั่นคงมากกว่าตัวเขา ทางด้านรัชนู สาวแซ่บ โสด ไร้ภาระ ไม่มีแฟน เธอใช้ชื่อปลอมและลดอายุลงถึง เก้า ปี ในการคบหาคู่นอนที่เจอกันทางเน็ต แล้ววันหนึ่ง รัชนูก็เจอกับอาจารย์มหาลัยไก่อ่อนชื่อทชัก ทั้งคู่ดูพึงพอใจกันมาก ในขณะที่รัชนูกำลังมีความสุข ความทุกข์ก็มาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัว เธอมีอาการหมดฤดูก่อนวัย แถมตั้งท้อง เล่นเอารัชนูไปไม่เป็น แต่เพื่อนร่วมงานกลับไม่อาทรร้อนใจอะไรกับเธอด้วย โดยเฉพาะจุ๊บแจงที่ประกาศชัดเจนว่าไม่สนใจเรื่องส่วนตัว แต่รัชนูไม่มีเพื่อนอื่นใดนอกจากเพื่อนที่ทำงาน การถูกปฏิเสธเช่นนี้ทำให้รัชนูเคว้งคว้าง น้อยใจ อาลานเตือนจุ๊บแจง และเมื่อจุ๊บแจงปรับตัวให้คำปรึกษาและกำลังใจทำให้รัชนูไม่โดดเดี่ยวและรู้สึกดีขึ้นมาก ความรักของคิดกับการไปไม่รอด แต่คิดตัดใจจากการไม่ได้ และเมื่อพบว่าการกับจุ๊บแจงมีใจให้กัน คิดก็วางแผนทำดีกับจุ๊บแจง และหวังว่าจุ๊บแจงจะยั้งดาบใต้ไมตรีไม่สานต่อกับการเพื่อเห็นแก่เธอ แต่จุ๊บแจงไม่ยั้งดาบ กลับแทงตัดขั้วหัวใจคิดด้วยการขอเดทกับการทันที จุ๊บแจงบอกอาลานว่าเธอรู้ทันคิด แต่ต่างคนต่างหลอกใช้กัน และคิดก็เคยแย่งแฟนเธอมาก่อน เธอเอาคืนมันผิดตรงไหน อาลานผิดหวัง เพราะนี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาเคยรู้จักเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน จุ๊บแจงกับการตกลงคบกันเป็นแฟน อาลานเจ็บปวดหัวใจ แม้จะดูออกว่าการไม่ได้รักจุ๊บแจงจริง และเขาก็ออกจากบ้านย้ายไปอยู่โรงแรม เมื่อไม่มีอาลานทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อเธอเริ่มตั้งคำถามว่าการรักเธอไหม ก็พบคำตอบว่าการไม่ได้รักเธอ แต่แค่พยายามรัก เธอจึงขอจบความสัมพันธ์กับการ รัชนูเป็นกาวใจเชื่อมความสัมพันธ์ของจุ๊บแจงกับคิด ให้เพื่อนเก่าสองนางได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง จุ๊บแจงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เลื่อนตำแหน่ง ทุกอย่างดูดีขึ้น ยกเว้นอย่างเดียว คืออาลานยังไม่กลับมาหาเธอ เมเปิลพบรักใหม่ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนไกล เขาคือเมษา หนุ่มในทีมเดียวกันนั่นเอง เมษามีฐานะดี คิดบวก ทำให้เมเปิลมีความสุข และเขายังสอนให้เธอรู้จักตัวเอง เมเปิลต้องการจะลาออกจากงานเพื่อไปเที่ยวหนึ่งปี เมษาโกรธมาก รับไม่ได้ รักครั้งใหม่ของเธอคงต้องจบลง แต่หลังจากยื่นใบลาออก เมษากลับพาเธอไปซื้อกระเป๋าเดินทาง กล้อง เพื่อให้เธอได้ระลึกถึงเขา ถ้าเธอยังมีความเป็นคน ในหนึ่งปีนี้ เธอจะต้องไม่ลืมว่าใครซื้อของพวกนี้ให้เธอ ฟังดูทั้งโคตรเคี่ยวและโรแมนติกในเวลาเดียวกัน รัชนูยอมบอกความจริงให้ทชะรู้หลังจากปิดบังมานานว่าเธอท้องกับเขาแถมยังเป็นท้องแฝดซะด้วยทชะตกใจแม้ทั้งพ่อและแม่จะไม่พร้อมและมั่นใจในการดูแลเด็กน้อยถึงสองคนที่กำลังจะลืมตาดูโลกแต่เมื่อเวลาผ่านไปสัญชาตญาณความเป็นพ่อและแม่ก็ตื่นขึ้นทชะกลายเป็นว่าที่คุณพ่อที่เห่อลูกตั้งแต่ยังไม่คลอดออกมาสร้างความประทับใจให้กับรัชนูเธอจึงค่อยๆเปิดใจยอมรับชายแปลกหน้าในเน็ตให้เข้ามาในชีวิตเธอ การได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารให้เข้าไปดูแลกิจการของบริษัทที่ต่างประเทศคนที่มาส่งเขาที่สนามบินคือคิดคิดมาเพื่อบอกว่าเธอยังจะรอเขา ส่วนจุ๊บแจงแม้จะรู้ตัวว่าอาลานคือคนที่ทำให้เธอเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งแต่เธอก็กลัวว่ามันจะพังลงอีกเหมือนเดิมทุกครั้ง อาลานใจแข็งไม่ยอมเดินไปหาจุ๊บแจงครั้งนี้เธอต้องตัดสินใจด้วยตัวเองซึ่งในที่สุดจุ๊บแจงก็กลับมาเป็นคนเดิมเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนสาวน้อยที่เชื่อมั่นในความรักเธอก้าวข้ามภูเขาในใจมาหาอาลานและบอกรักเขา สิบเจ็ดปีผ่านไปอาลานได้ทำตามสัญญาของเขาแล้วเขากลับมาหาเธอเพื่อทำให้เธอมีความสุขเจ้าเต้าหู้กับจุ๊บแจงสวมกอดกันแนบแน่นและจูบกันอย่างดูดดื่ม อย่าลืมกดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะครับ